Z ที วี
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด Collection นะฮะซึ่งถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยครับ เส้นสายการออกแบบต่างๆ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะให้เจ้า ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้พาผมไปเที่ยวครับ ตามมาเลยฮะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด Collection คันนี้คือยนตกรรม Crossover เอส ยู วี ที่จะมอบประสบการณ์ในการขับขี่ที่เหนือชั้น ให้คุณสะดวกสบายยิ่งกว่าด้วยความครบครันที่มากขึ้น พร้อมเชื่อมต่อโลกโซเชียลด้วย Mazda Connect เพื่อให้คุณก้าวสู่เป้าหมายอีกระดับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะจุดหมายของผมครับ เป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงจะชิลแค่ไหนตามมาเลยครับ ที่นี่แหละครับ Haylo Craft picnic yard เป็นคาเฟ่สไตล์แบบปิกนิกเข้าแคมป์บรรยากาศแบบชิลสุดๆ อยากจะเข้าไปดูด้านในแล้วฮะ มาที่คาเฟ่ที่นี่นะครับ ง่ายๆเลยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเลือกเมนูก่อน เสร็จแล้วก็สั่งตรงนี้แหละฮะ แล้วเขาก็จะเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้ใส่ในตะกร้าปิกนิกแบบนี้เก๋มากเลย และเราก็เดินออกไปเลือกมุมที่อยากจะนั่งแคมปิ้งได้เลยครับ มาที่นี่นะฮะเหมือนอารมณ์แบบได้ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะครับวันหยุดถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศชิลๆที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำเลยครับอยู่ไม่ไกลกรุงเทพครับ คันนี้คือตัวท็อปเลยนะครับ เป็น New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด Collection ในส่วนการออกแบบดีไซน์วัสดุที่ใช้บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ อันดับแรกที่เห็นเลยหลังคาซันรูฟเวลาเราขับมีความพรีเมียมมากขึ้นพวงมาลัยเขาให้เป็นหนังแท้ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าคอนโซลด้านนี้นะครับ ก็หุ้มเป็นหนัง Alcantara นะครับ แล้วก็เดินสลับด้ายสีเทา จอขนาดใหญ่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และยังเพิ่มกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยสะดวกมากเวลาที่จะจอดหรือว่าจะขับรถเข้าที่แคบ ตรงนี้ตอบโจทย์มากความปลอดภัยที่ให้แบบครบครัน และที่เปลี่ยนไปดูสวยขึ้นดูพรีเมียมขึ้น เป็นกุญแจอัจฉริยะที่ทาง Mazda จัดให้แบบจัดเต็มเลย ระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบครับ ก็คือว่าเวลาที่เราขับถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนเลน แต่ถ้ามีรถวิ่งเข้ามาโดยที่เป็นมุมอับ เราอาจจะมองไม่เห็นกระจกมองข้างทั้งสองข้าง เขาจะมีสัญญาณเตือนพร้อมกับเสียงที่เตือนให้เราขับเพื่อความระมัดระวังครับ คันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์ Skyactiv สองจุดศูนย์ ลิตร สองพัน ซีซี นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ส่วนอัตราการกินน้ำมันเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้ว สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากๆ ส่วนในเรื่องสมรรถนะไม่ต้องห่วงครับ ขับสนุกขับมันมากแล้วก็เกาะถนนเลยทีเดียวนะครับ เข้าโค้งต่างๆ มั่นใจได้ เรียกว่าสมรรถนะถ้าเทียบกับรถยนต์ระดับเดียวกันเนี่ยเหนือกว่าแน่นอนครับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด Collection คืออีกระดับของยนตกรรม Crossover เอส ยู วี ซึ่งสะท้อนไลฟ์สไตล์พรีเมียมอย่างพิถีพิถันในแบบที่เป็นคุณ นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับคือไลฟ์สไตล์ของผมในช่วงวันหยุดครับ มีรถคู่ใจสักคันหนึ่งพาไปท่องเที่ยว แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วล่ะฮะคุณผู้ชมก็เช่นกันนะฮะสามารถมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ได้ด้วยตัวเองครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับกับ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบเอ็ด Collection คันนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ